สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถซีดานยอดนิยมในบ้านเรา รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เคยเป็นรถหรูมาแล้วครับ แท็กซี่ก็เคยเป็นมาแล้ว ปัจจุบันยังพอมองเห็นได้บนท้องถนน และบางส่วนกลายเป็นรถสะสมไปแล้วครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Mercedes-Benz 300D W123 ขอขอบคุณสมาชิกของทางช่องที่เอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ Mercedes-Benz W123 หรือที่คนไทยตั้งฉายาว่ารุ่นไฟนอน หรือรุ่นตาหวาน เป็นรถในกลุ่ม Exclusive Car หรือว่า E-Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz แต่ W123 ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ Classic Car ไม่นับรวมอยู่ใน E-Class นะครับ E-Class รุ่นแรกจะเริ่มตั้งแต่ W124 ครับ W123 ได้รับความเชื่อถือและความนิยมเป็นอย่างมาก ตอนที่สมัยเป็นป้ายแดง ต้องจองและกว่าจะได้รับรถเกือบข้ามปีทีเดียว ด้วยความที่แข็งแรงทนทาน ซ่อมง่าย เลยถูกนำไปทำแท็กซี่ด้วยครับ และยิ่งตอกย้ำในเรื่องของความทนทาน เพราะมีหลายคันที่วิ่งได้ถึงหลักล้านกิโลเมตร เปิดตัวครั้งแรกในปี 1975 จนถึงปี 1986 ตลอดอายุงาน W123 มียอดการผลิตทั้งหมดมากกว่า 2.7 ล้านคัน รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mercedes-Benz 300D W123 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1975 จนถึงปี 1986 และรถคันนี้จากที่เช็คคร่าวๆ เชื่อว่าเป็นรถที่อยู่ในช่วง facelift ครับ ตั้งแต่ปี 1980 จนถึงปี 1986 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เวลาเปิดฝากระโปรงให้จับตรงนี้นะครับ อย่าจับตรงนี้ เพราะว่านานๆไปมันจะเหยินครับ เขาจะเรียกว่าฟันเหยิน ดึงขึ้น แล้วก็ดึงสลัก เปิด เพลทอยู่ตรงด้านหน้ารถ และคันนี้เป็นหมายเลข 6 ครับ รถพวงมาลัยขวาประกอบในบ้านเรา เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 3.0 ลิตร รหัส OM617 5 สูบ Single Overhead Camshaft 10 วาล์ว 88 แรงม้า แรงบิด 172 นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 22.3 วินาที top speed 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.7 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น twist beam ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ ยางเดิมติดรถมีขนาด 195 65 14 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 175 จนถึง 195 ครับ ปัจจุบันคันนี้ใส่ยาง 195 70 14 ใหญ่กว่าสเปคนิดหน่อยครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 165 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.45 ตัน หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์ม W123 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมันดีเซล B7 ครับ สำหรับใครที่จะหา W123 มาเล่น ควรจะหารถสภาพเดิมๆครับ แต่ถ้าใครที่ได้รถวางเครื่องมาแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เอาแค่ว่าให้มันได้ body ที่ดี และของแต่งตรงยุคครับสำหรับคันนี้สีภายนอกจะเป็นสีเขียวก้านมะลิ สำหรับภายใน จะเป็นสีเขียวมะกอกและล้อจะเป็นล้อเล็บสิงครับสำหรับล้อในรถรุ่นนี้มันจะมีแบบฝาตบและเล็บสิงเท่าที่ลุงจำได้นะ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้เบนซ์และถ้าเป็นรถที่ประกอบในไทยจะมีเครื่องหมายมอก.ด้วยครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ วัสดุเป็นหนังเทียม MB-Tex ครับ ลายหัวลูกศร ที่ปรับกระจกมองข้าง ช่องใส่เอกสาร กระจกแบบมือหมุน ฟีดสมัยก่อนชอบเล่นกันครับ แกล้งทำเป็นกระจกไฟฟ้า เบาะเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทาง ถอยหลังเดินหน้า ยกเบาะ ปรับพนักพิง ที่พักเท้าเป็นแบบแป้นพลาสติกครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้าน เหล็กคุ้มด้วยยูรีเทน ขนาดเล็กสำหรับลุงไปนิดนึง แต่วงมีขนาดใหญ่มากครับ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับไม่ได้นะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าและไฟตัดหมอก เบรกมือ ล็อก ปลดล็อก ช่องแอร์ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยว และที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือที่ปัดน้ำฝนปรับได้ 3 ระดับครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ น้ำมัน น้ำมันเครื่อง ความเร็วได้ถึง 180 ครับ และขวามือสุดเป็นนาฬิกา จะเห็นได้ว่าไม่มีรอบเครื่องมาให้ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ถ้ามองว่ามันเป็นรถในยุค 80 ถือว่าดูหรูหรามากครับ ฟังก์ชันการใช้งานในสมัยนั้นไม่ขี้เหร่เรียกว่าจัดมาเต็มทีเดียว ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุ soft touch soft touch soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง ด้านล่างเป็นที่เปิดปิดแรงลมครับ ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับอุณหภูมิ ปรับไฟหน้าสูงต่ำ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ควบคุมแรงลมทางด้านซ้าย ควบคุมแรงลมทางด้านขวา ปรับฮีเตอร์ทางด้านซ้าย เปิดปิดพัดลม ปรับได้ 3 ระดับ ควบคุมฮีเตอร์ทางด้านขวา วิทยุเดิมติดรถยนต์ครับ ที่จุดบุหรี่กับที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด 4G Tronic เป็นแบบ Gate Type นะครับ สามารถจอดแปะได้ครับ จากที่ลุงดูของเดิมคันนี้น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ และเอามาใส่เกียร์อัตโนมัติแทน สวิตช์ไฟฉุกเฉิน เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุครับ ถาดวางของขนาดใหญ่ เก๊ะเก็บของด้านหน้า ด้านในบุด้วยสักหลาดความลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ และตรงฝาสามารถวางแก้วได้ มีไฟส่องเก๊ะมาให้ด้วยครับ ที่สำคัญล็อกได้ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ทางฝั่งซ้ายมือครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ไฟส่องห้องโดยสารมีเฉพาะด้านหน้าครับ ม่านบังแดดเสื่อมตามสภาพครับ คันนี้ก็อย่างที่เห็น ร้านซ่อมม่านบังแดดจะอยู่แถวรามอินทราครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลุงทำรีวิวให้ดู ด้านในจะมีกระจกสองหน้ามาให้ทางด้านซ้ายมือ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถดีครับ ไม่กล้าจับมากกลัวหัก หลังคาเป็นผ้า MB Tech ครับ มือจับหลังคามีมาให้แค่3อัน ทางฝั่งคนขับไม่มีครับ เบาะนั่งสบายมาก และถือว่าเบาะรุ่นนี้เป็นเบาะสร้างชื่อของ Mercedes-Benz ครับ ในบ้านเราเราเรียกว่าเบาะหัวลูกศร เวลานั่งแล้วมันช่วยระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ครับ ที่สำคัญมันปรับเอนมาด้านหน้าได้ด้วย รับกับสรีระได้ดี เป็นรถยุค 80 ที่ลุงชอบหัวหมอนมากครับ ที่พักแขนเวลาใช้งานกดปุ่มทางด้านข้าง แล้วพับลงมาครับ ตัววัสดุเป็นฟองน้ำหุ้มด้วย MB-Tex ครับ ตำแหน่งที่พักแขนกับคันเกียร์มันสูงกว่ากันครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ เวลาใช้งานจริง ควรจะยกที่พักแขนขึ้น และใช้งานแบบนี้มากกว่าครับ แต่ตำแหน่งทางด้านขวามือดีมากครับ ตัววัสดุเป็นฟองน้ำและหุ้มด้วย MB-Tex เช่นเดียวกัน เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิงตรงนี้ครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุดประมาณ 4 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก ทั้งขาซ้ายและขาขวาเหยียดสุดเลยครับ เฮดรูมมีอยู่ 1 กำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลัง ด้านหลังติดเสาซีนิดนึงครับ แผงประตูแถว 2 วัสดุเป็น MB-Tex เช่นเดียวกัน มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ 1 อัน ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีช่องใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ครับ เบาะแถว 2 นั่งดีมากครับ แต่ไม่มีหัวหมอนมาให้ องศาพนักพิงอยู่ในตำแหน่งที่ดี ตัวเบาะใหญ่หนานุ่มนั่งสบาย เหมือนกับเรานั่งโซฟาที่บ้านครับ มันจะมีสปริงดึงๆอยู่ เลกรูมจุดที่แคบที่สุด 3 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดี รางเบาะค่อนข้างสูง เราสามารถสอดเท้าได้สุดครับ ที่พักแขน มีขนาดใหญ่หนานุ่ม เท้าแขนและสบายมากครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนไม่มีครับ พนักพิงนั่งไม่ค่อยสบาย มันจะติดบริเวณนี้ครับ มันนูนออกมาดันหลังเรา ตัวเบาะด้านล่างถือว่าโอเค เบาะที่นั่งโอเคมากครับ พื้นที่วางเท้าไม่มีเป็นของตัวเอง เพราะติดซุ้มเพลาขับครับ ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าเท่านั้น ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ครับ แต่เด็กนั่งได้ดีกว่า กล่องปฐมพยาบาลยังมีอยู่เลยครับ บอกด้วยว่ามาจากไหน อีกอย่างหนึ่งของตรงรุ่นที่ต้องมีแผงยากันยุงครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดด้วยวิธีการไขกุญแจ ตรงนี้ครับ ไขแล้วกด จะมีพื้นที่อยู่ 520 ลิตรครับ ลักษณะพื้นที่จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น ตัวฝากระโปรงจะอยู่แค่เฉพาะด้านบนครับ ส่วนทางด้านหลังจะเป็นขอบสูงขึ้นมา จะต้องมีป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินด้วยครับ ปัญหาที่จะเจอบ่อยๆ ก็คือตัวเพจพลาสติกตัวนี้ครับ แตกหาย สามารถเข้ามานั่งได้สบายครับ นอนได้สบายเช่นเดียวกันครับ ชุดเครื่องมือยางอะไหล่และแม่แรงจะอยู่ตรงนี้ครับ ล้อยังเป็นล้อเดิมอยู่นะ นี่เล็บสิง ข้อดี 1. เครื่องยนต์ทนทาน ระบบไฟฟ้าไม่เยอะ ซ่อมง่ายไม่จุกจิก 2. อะไหล่หาง่าย มีเยอะ ราคาไม่แพง ถ้ารู้แหล่ง 3. อัตราสิ้นเปลืองของเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าสภาพเครื่องสมบูรณ์ เห็นเลข 2 หลักครับ 4. ราคามือ 2 ยังน่าคบ ได้มาบำรุงรักษาอีกนิด ใช้งานได้ยาวๆครับ 5. เบนซ์ก็ยังเป็นเบนซ์ถ้าเนียบๆขับไปไหนดูดียังมีคนมอง ได้รับการปฏิบัติที่ดี สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายครับ ข้อเสีย 1. หารถสภาพเดิมดีๆ ของครบได้ยาก 2. ฟังก์ชันและออปชันดูน้อยไปนิด ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคปัจจุบัน 3. อัตราเร่งตีนต้นอืดแต่ลอยตัวแล้วสบายๆครับ 4. ถ้ารถที่ซื้อเปลี่ยนเครื่องมาแนะนำให้ดูเฟืองท้ายด้วยว่า match กันไหม 5. สภาพดีๆ มักราคาไม่ถูก ถ้าสภาพถูกๆ ต้องดูดีๆครับ 6. เนื่องจากว่าเป็นรถเทคโนโลยีเก่า ควรหาช่างที่รู้จริงดูแลหรือใช้อู่เฉพาะทาง ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันเกียร์ เกียร์ธรรมดาใช้ 4 ลิตร ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติใช้ 6 ลิตรครับ อาการประจำรุ่น 1. ปั๊มดีเซลและหัวฉีด ตามสภาพครับ 2. แหลกพวงมาลัย มีเสียงดัง สั่น หรือว่าหลวม 3. อาการน้ำหาย ควรเช็คระบบความร้อนทั้งระบบ 4. ตัวถังผุต้องเช็คดูดีๆ ส่วนใหญ่มักจะเจอที่ชายน้ำ ชายประตู ซุ้มล้อ 5. ม่านบังแดด เสื่อมสภาพตามอายุ มือหนึ่งแพง มือสองก็ค่อนข้างแพง แต่สามารถซ่อมได้ลองหาข้อมูลในคลับครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตร นอกเมือง 12-14 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-11 กิโลลิตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ครับ คู่เปรียบเท่าที่นึกออก 1. BMW Series 5 E28 2. Volvo 760 ครับสำหรับราคามือหนึ่งลุงต้องขอโทษจริงๆครับ ลุงจำไม่ได้เพราะเกิดเกือบจะไม่ทันสำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 100,000 บาท จนถึง 300,000 บาทในโฉมซีดานครับ แต่โฉมอื่นนอกเหนือจากนี้ราคาขึ้นพรวดๆครับ กับ Mercedes-Benz W123 เบนซ์ยังไงก็เป็นเบนซ์ครับ อย่างคันนี้เวลาที่ลุงขับไปไหน ก็ได้รับการตอบรับในระดับหนึ่ง หลายคนสนใจในเรื่องของความที่มันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ หลายคนสนใจด้วยความที่ว่ามันยังเป็นเบนซ์อยู่ และมันยังสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันครับ ค่าซ่อมบำรุง ค่าดูแลรักษา ถือว่าไม่แพงมาก และถ้ายิ่งเป็นตัวดีเซลแล้วความประหยัดถือว่าใช้งานได้เลยครับ ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับใครที่อยากขับรถ classic car และยังสามารถออกมาใช้งานบนท้องถนนได้ 123 คือคำตอบ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ W123 แล้วแต่ความชอบครับ ถ้าใครอยากจะรู้สึกถึงความ luxury ในยุค 80 ลุงว่ามันก็ไม่แปลกครับ ถ้าเราจะหามาเล่นหามาใช้งาน ตัวรถเองมีคุณค่าของตัวมันเองอยู่ในระดับหนึ่งครับ การที่เป็นทั้งแท็กซี่เป็นรถหรู และปัจจุบันเริ่มเข้าสู่ในยุคของรถคลาสสิกแล้ว ก็น่าจะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างในเรื่องของความนิยมนะครับ ของรถรุ่นนี้ ค่า maintenance ค่าดูแลรักษาไม่ได้ถือว่าหนักครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถยุโรปด้วยกันนะ ถือว่า 123 นะค่อนข้างโอเคครับ อะไรอย่างที่ลุงเคยทำคลิปไปให้ดูแล้ว สามารถหาได้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันครับ ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับใครที่อยากได้รถยุค 80 งบประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ หลักหมื่นจนถึงแสนต้นๆ ไปจนถึง 300,000 บาทสำหรับโฉมซีดาน ก็ 123 เลยครับ